สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะแนะนำ ขั้นตอนในการ Capture Data ข้อมูลที่ส่งออกมาจาก อุปกรณ์อย่างเช่น PLC ส่งไปยัง อุปกรณ์ที่เป็นตัว Slave Device ต่างๆนี่นะครับ ซึ่ง บางครั้งเราอาจจะอยากดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูว่า Data นั้นส่งอะไรออกมานะครับ วิธีการที่เราจะใช้อย่างเช่นในตัวอย่างนี้จะเป็นพอร์ต RS485 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีชุดอุปกรณ์ในการแปลงสัญญาณ USB เป็น 485 นะครับสำหรับการลิงก์เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ โดยวิธีการ tap ลงไปในสายขนานกันแบบนี้เลยนะครับ ดูตำแหน่งขั้ว ให้ถูกต้องตรงกันนะครับ สำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้ก็จะเป็นโปรแกรม Hercules ตรงนี้ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลือกไปยังแท็บ Serial นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ที่ Serial Port เราก็เลือกแท็บไปที่แท็บ Serial จากนั้น เลือกไปยังตัวหมายเลข COM port ที่เราจะใช้ในการสื่อสาร เพื่อดึง Data ตัวนี้เข้ามาดูนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือเรื่องของ baud rate นะครับ ต้องพิจารณาให้ตรงกัน Data bit นะครับ เป็น 8 บิตหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของ parity นะครับ 3 พารามิเตอร์หลักๆ ที่เราจะต้อง ตั้งให้ตรงกันด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ส่งออกมาที่นี่ จากนั้นพอเรากด Open เพื่อเปิดพอร์ต เราก็จะเห็นข้อมูลที่ส่งออกมาเลยนะครับ อย่างขณะนี้เรา มี Data ที่จำลองส่งออกมา ตอนนี้จะเห็นเป็นเลขฐาน 16 นะครับ ถ้าบางครั้งเราอยากจะดูเป็น ฐานเป็น ASCII code เนี่ยเราก็เอา hex enable ออก เมื่อกี้ผมใช้วิธีการคลิกขวาลงไปตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิด hex เราก็ดูเป็นเลขฐาน 16 ปกติก็ดูแบบนี้นะครับ hex enable ไว้นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นค่าในรูปของเลขฐาน 16 ณ ตอนนี้ ดูอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร ปิดไปก่อน close ก่อนนะครับ clear data ชุดนี้ไป เราอยากจะเก็บ log เป็นไฟล์นะครับ เพื่อจะนำส่งไป ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ ว่า Data เป็นยังไงเนี่ย หรือเก็บไว้ดู เอาไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เราคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ log file เราจะต้องทำการตั้ง log to file ก่อน คือตั้งชื่อไฟล์ที่เราต้องการ log นะครับ ในที่นี้ผมเซฟไว้ที่ desktop เลยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ชื่อว่า log 1 จะมีนามสกุลหรือไม่มีก็ได้นะครับ โอเค กด open ไปนะครับ จากนั้น เรา open port นะครับตอนนี้เราก็ยังเห็นข้อมูลอยู่นะครับ ข้อมูลจะเริ่ม log เข้าสู่ไฟล์ก็ต่อเมื่อเรากำหนดให้มันเริ่มทำงานนะครับ อย่างขณะนี้เราคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่รายการ log to file ตอนนี้เราตั้งชื่อไว้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราคลิกเลือกที่ Log Enable นะครับหรือ Ctrl L นะครับเพื่อเปิดการใช้งาน ฟังก์ชันในการ log data หรือ save data เข้าไฟล์นั่นเองนะครับ ทันทีที่เรากดเลือกเมนูนี้นะครับเราจะเห็นว่าหน้าจอจะเป็นสีเทา เข้มๆแล้วก็ไม่ปรากฏข้อมูลบนจอแล้วนะครับแต่จะแสดงเป็นจำนวนไบต์ของ Data ที่รับเข้ามาแทน นี่คือจำนวนไบต์ที่ถูกเซฟเก็บลงไปในไฟล์นะครับถ้าเราดูที่ Desktop ตอนนี้เราจะมีไฟล์ปรากฏ เป็นชื่อไฟล์เดียวกับที่เราได้ตั้งไว้นั่นเองนะครับ พอเราได้ปริมาณ Data ที่ต้องการนะครับเราก็หยุด log นะครับ ทำเหมือนเดิมครับเอาตัว log enable ออก นะแค่นี้เองนะครับ Data ก็จะเก็บอยู่ในไฟล์นี้นะครับ ทบทวนอีกทีนะครับถ้าเราจะ log เป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับเป็นชุดที่2เราก็ทำลักษณะเดิมนะครับเราเปลี่ยน ชื่อไฟล์นะครับเป็น log 2ก็ open ไปแล้วก็ ถึงจังหวะที่เราอยากจะเก็บ log ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเปิด log enable ขึ้นมา แค่นี้นะครับ Data ก็จะมาเก็บอยู่ในไฟล์ที่2นะครับ ก็มีแสดงถึงจำนวนไบต์ตรงนี้เช่นเดิมนะครับเราก็จะทำลักษณะนี้สำหรับการเก็บ log ข้อมูลออกเป็นชุดๆของข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับ จากนั้น ตอนนี้ผมจะปิด log ไปก่อน นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำ ไฟล์2ไฟล์นี่แหละครับ ส่งมานะครับเพื่อที่จะให้ทางเราวิเคราะห์ดูว่าอีกข้อมูลที่ส่งออกมาเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวป้าย display ก็ถ่ายรูป ป้ายณเวลานั้นๆที่เราเก็บ log นะครับ เพื่อให้เห็นถึงค่าข้อมูลที่ปรากฏบนจอแสดงผลกับ เดี๋ยวเราจะนำมา map กับตัว Data ที่อยู่ใน log ว่าเขาส่งกันมาในรูปอย่างไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมอนิเตอร์ แล้วก็ วิเคราะห์ของข้อมูลที่ต้องการได้ครับ